แต่เส้นทางแห่งความวิปโยคก็รุนแรงเกินกว่าที่จะทำให้ครอบครัววิจิลได้ไปถึงที่หมายอย่างรอดปลอดภัยทุกคน เริ่มจากพี่ชายของเขาที่พลัดจมน้ำตายตอนที่เดินทางข้ามแม่น้ำ ส่วนแม่ของเขาก็มีอาการป่วยตอนเดินป่า และทำให้ทั้งคณะหลบหนีต้องบังคับให้ทิ้งเธอไว้ เพราะยิ่งช้าหน่วยลาดตระเวนก็จะตามจับพวกเขาทัน วิจิลกับพ่อต้องสละคนที่พวกเขารักที่สุด ไม่มีแม้น้ำตาเป็นคำบอกลา เพราะพ่อของเขาไม่อยากให้วิจิลทำตัวล่อความสนใจศัตรู สองพ่อลูกรอดชีวิตมาจนถึงที่หลบภัยของสาธารณรัฐเกาหลีใต้สำเร็จ แต่ความสูญเสียครอบครัวเป็นเรื่องหนักอึ้งในใจของพ่อวิจิลมากเกินไป ไม่นานเขาก็เลือกหนีจากความทุกข์ด้วยการเอาร่างไปให้ล้อรถไฟบดจนแหลก และนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่วิจิลต้องจ่ายเพื่อหนีมายังประเทศนี้ เขายังต้องดำเนินชีวิตต่อไป ชีวิตที่เหมือนก้อนหินซึ่งมีเสียงสะท้อนอยู่ข้างในมากมาย